การเกิดใหม่ของเดอะการ์เดียนตอนที่625 การทรมานอันโหดร้าย ในตอนที่ฉางเย่และกิลเดมิสกำลังต่อสู้กันนั้น หลิวเหวยเองก็อดที่จะขนลุกขึ้นมาไม่ได้ เมื่อเห็นใบหน้าของเดธอไบเทอร์ หลิวเหวยเองก็เคยโดนแบบนั้นมาก่อนในตอนที่เขาพยายามจะแย่งบอสมาจากคริมสันเรจมันเป็นการโดนดูถูกที่ร้ายแรงที่สุดในชีวิตของเขา ถ้าแม้แต่เดธอไบเทอร์นั้นยังเอาชนะฉางเย่ไม่ได้ แล้วใครกันนั้นที่จะทำได้ ใครจะสามารถเอาชนะฉางเย่แบบการต่อสู้1ต่อ1ได้ล่ะ คำถามนั้นตอบได้โดยฉางเย่เอง เขาคิดถึงคนบางคน นั่นก็คือฟรอสต์ไนท์มีแค่ราชินีแห่งเงาเท่านั้นที่เป็นภัยสำหรับฉางเย่ ในฐานะที่เป็นโจร เธอสามารถเข้าโหมดหายตัวแล้วรอจังหวะที่เข้าโจมตีฉางเย่ได้ เมื่อกดใช้สกิล Dance and Slash ของเธอแล้ว เธอสามารถซุ่มโจมตีฉางเย่และจัดการเขาได้ทันที ฉางเย่คงไม่มีโอกาสในการใช้สกิลแปลงร่างเลยด้วยซ้ำ แต่การจะสู้กันนั้นมันจะแฟร์งั้นหรอ การต่อสู้แบบ1ต่อ1แบบยุติธรรมเนี่ย การจะให้มาสู้แบบต่อหน้ากันเนี่ยไม่แฟร์สำหรับโจรเลย ผู้พัฒนานั้นได้ให้ความสามารถโจรในการหายตัว เพื่อจะได้ลอบฆ่าได้ โจรนั้นไม่ได้เก่งเรื่องสู้แบบต่อหน้าเหมือนที่นักรบเป็นนะ และในการต่อสู้ตอนนี้ ฉางเย่ไม่ใช่แค่คนเดียวที่ทำ damage ได้สูงใส่คู่ต่อสู้ ยังมีฟีนิกซ์ที่เขานั่งอยู่อีกด้วย เดธอไบเทอร์นั้นไม่เข้าใจ พาหนะต่อสู้สามารถทำ damage สูงขนาดนี้ได้ยังไงกัน damage ที่ทำเนี่ยเทียบได้กับผู้เล่นที่ใช้ skill แปลงร่าง ซึ่งมันดูไม่เข้าท่าเลย ผู้คนที่อยู่รายล้อมแถวนั้นต่างก็อึ้งเมื่อเห็นแบบนั้นเช่นกัน ก่อนหน้านี้ทุกคนยังไม่รู้พลังของฟีนิกซ์ว่ามันมีมากขนาดไหน แต่ด้วยความฉลาดที่พวกเขามีน่าจะไม่ประมาทมันด้วย แม้ว่าพวกเขาจะไม่เห็นว่าฟีนิกซ์และเดธอไบเทอร์นั้นทำ damage ได้เท่าไหร่ แต่พวกเขาบอกได้จากท่าทางที่พวกคนที่โดนโจมตีแสดงออกมาได้เดธอไบเทอร์นั้นใช้ skill แปลงร่างอยู่ เขาน่าจะใช้คลาส C เป็นอย่างน้อย อีกอย่างเขายังมีชุดเกราะที่ส่องแสงสดใสออกมา ซึ่งอุปกรณ์พวกนี้ก็ไม่ได้ต่างอะไรกับของ One Sword Stroke เลย ดังนั้นมันน่าจะถือว่าเป็นอุปกรณ์ระดับท็อปอยู่เหมือนกัน แม้ว่าเดธอไบเทอร์ทำ damage ได้แค่ราวๆ 10,000 ทั้งที่มรดกคลาส C นั้นน่าจะเพิ่ม damage ได้มา2เท่า ซึ่งเขาน่าจะทำ damage ได้ประมาณ 30,000 ในอีกด้าน ฉางเย่นั้นยังไม่ได้ใช้ skill แปลงร่างออกมา เลือดตอนแรกของฉางเย่มีอยู่ราวๆ 200,000 หลังจากที่โดนอไบเทอร์โจมตีไป10ที ฉางเย่ก็ยังเหลือเลือดกว่า 20% นั่นอธิบายได้ว่าเลือดของฉางเย่นั้นสูงกว่า 1.5 ล้าน หลังจากที่ขึ้นขี่พาหนะ มันเป็นไปไม่ได้ที่ผู้เล่นเองจะมีเลือดได้มากขนาดนั้น วิธีเดียวที่จะเพิ่มเลือดขึ้นมาได้ก็คือ ขึ้นไปขี่พาหนะ มันถึงจะดูเข้าท่า เชี่ยละ สิ่งมีชีวิตนั้นมันอะไรกัน ทำไมมันถึงให้เลือดตั้ง1 ล้านกับผู้เล่นที่ขึ้นไปขี่มันได้ล่ะ นี่มันต้องเป็นสุดยอดสัตว์เลี้ยงแน่ๆเลย ผู้เล่นที่เห็นแบบนั้นก็เริ่มถกเถียงกัน พวกนั้นกำลังเถียงกันว่าฟีนิกซ์นั้นอยู่ในระดับไหนถึงได้ทรงพลังมากถึงขนาดนี้ ก็เป็นตามธรรมดาที่ฉางเย่ไม่เสียเวลาไปอธิบายให้กับคนพวกนั้นได้ฟัง มันคือ skill แปลงร่างของฟีนิกซ์ มันคือ skill ของสัตว์เลี้ยงที่เทียบเท่าได้กับ skill แปลงร่างของคน ฉางเย่ในตอนนั้นก็ได้จัดการฟาดเดธอไบเทอร์ที่หน้าด้วยโล่ของเขา เลือดได้กระจายออกมาใส่พื้น พร้อมกับหน้าของเดธอไบเทอร์ที่ดูแย่ ซึ่งหาคำมาบรรยายไม่ได้เลย ใครบอกเขาให้ทำตัวหยิ่งตั้งแต่แรกล่ะ ใครบอกเขาให้พูดว่าสามารถเอาชนะ One Sword Stroke และฉางเย่ได้ ตอนนี้ One Sword Stroke ได้แพ้ไปแล้ว เขาจึงหันมาสนใจฉางเย่ที่ซึ่งโคตรจะแข็งแกร่ง สถานการณ์ตอนนี้เหมือนกับตอนโรคจิตไปเจอผู้หญิงขี้เหร่ แน่นอนว่าน้องชายของโรคจิตนั้นคงไม่สู้อย่างแน่นอน ทันใดนั้นเดธอไบเทอร์ก็คำรามออกมาด้วยความโกรธ Immolation Aura เขากักเก็บความโกรธมานาน ในที่สุดตอนนี้เขาก็ได้ค่า EP เพียงพอ เขากดใช้ skill สุดยอดของเขาออกมา ซึ่งเป็น skill ที่ใช้ได้ในตอนที่แปลงร่างแล้วเท่านั้น Immolation Aura ทำให้พื้นที่ตรงนั้นเต็มไปด้วยเปลวไฟ ทำ damage ไฟ 6 ครั้งใส่เป้าหมายที่อยู่ในระยะออร่าเป็นวินาที Immolation Aura ต้องใช้ 3 EP ในการใช้งานเป็นเวลา 1 วินาที ทุกๆ 3 EP ที่ใช้จะเพิ่มเวลาของ Immolation Aura ไปอีก 1 วินาที cooldown 30 วินาที ในตอนแรกฉางเย่ไม่รู้ความสามารถของ skill นี้ แต่หลังจากที่เขาตระหนักได้ว่า skill นี้ทำ damage แบบไฟ เขาก็ยิ้มออกมา จากนั้นฉางเย่ก็เปิดบันทึกการต่อสู้ขึ้นมาดู เมื่อจะโดน damage ของ Immolation Aura เข้าไปครั้งแรก ฉางเย่จะกระโดดกลับขึ้นไปอยู่บนหลังของฟีนิกซ์ ลบ 18,485 ลบ 38,496 ฉางเย่นั้นได้รับ damage จาก Immolation Aura แต่กับฟีนิกซ์นั้นมีความต้านทาน damage แบบไฟ มันสามารถฟื้นฟูเลือดได้เท่ากับจำนวน damage ไฟที่ทำด้วย ทันใดนั้นแล้ว ตัวหนังสือสีเขียวก็ลอยขึ้นมาบนหัวของฟีนิกซ์ ในขณะที่ผู้เล่นนั้นขี่พาหนะอยู่ ค่า status อย่างพลังป้องกัน ต้านทาน damage และ status อื่นๆนั้นจะขึ้นอยู่กับผู้เล่น ดังนั้น Blazing Build จึงไม่ได้ทำงาน เพื่อที่จะให้เอฟเฟกต์ของมันทำงาน ฉางเย่จำเป็นต้องลงจากพาหนะก่อน หลังจากโดนโจมตีมาสักพัก ฉางเย่ก็กระโดดขึ้นไปที่หลังของฟีนิกซ์ แทนที่เลือดของเขาจะลดลง เขากลับได้เลือดเกือบ 20,000 ขึ้นมาเพิ่มจากการโจมตีของ Immolation Aura Death Abiter นั้นไม่รู้ว่าจะทำยังไงในสถานการณ์แบบนี้ เขาโกรธจนแทบคลั่งเลย แม้แต่ skill ไม้ตายของเขา ซึ่งน่าจะทำให้ฉางเย่พบจุดจบได้ แต่มันกลับไป heal แทน นี่เขาต้องเจออะไรกันแน่วะเนี่ย <laughs> ขอบใจนะ <laughs> ฉางเย่หัวเราะออกมาดังๆ พร้อมกับพุ่งเข้าหาหลิวเหวยและคนของเขา ฉางเย่อาศัยข้อดีจาก Immolation Aura เพื่อฟื้นฟูเลือดของตัวเอง ในขณะที่ Death Abiter นั้นยืนอึ้งอยู่ ซึ่งไม่ได้พูดอะไรออกมาเลย หยุดมันซะ หลิวเหวยนั้นตะโกนออกมาอย่างกับแต๋วแตก ฮะ แค่คนของแกเนี่ยนะ <laughs> ฉางเย่มองด้วยท่าทีผิดหวัง พร้อมกับมองไปที่คนของหลิวเหวยด้วย คนพวกนั้นโดนเฟลิสจัดการอยู่ แต่เขาก็ตระหนักได้ว่าคนของหลิวเหวยนั้นก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ ตอนนี้ได้มีมาหลายร้อยคนแล้ว อีกอย่างเขายังเห็นทีมฆ่าตัวตายทั้ง 12 คนที่ยืนอยู่ข้างๆหลิวเหวยด้วย หลิวเหวยนั้นได้สั่งทุกคนให้หยุดเคลื่อนไหวและได้พูดขึ้นมา พวกนายอยู่เฉยๆแล้วก็รอดู ฉางเย่ นี่แกคิดว่าจะจัดการคนเป็นร้อยได้ด้วยตัวคนเดียวงั้นหรอ หลิวเหวยนั้นเคยพ่ายแพ้มาก่อนหน้านี้แล้ว ดังนั้นเขาจึงกลัวฉางเย่ เขารู้ว่าฉางเย่นั้นแข็งแกร่งมากแค่ไหน เขาได้ให้กำลังใจกับตัวเองและคนของเขา และทำให้ฉางเย่จะทำแบบเดิมมันยากยิ่งขึ้นไปอีก ในขณะเดียวกัน หลิวเหวยก็ยังให้ใครบางคนคอยใช้ Sacrifice ให้กับเขา และอีกอย่างยังมีคนอีกตั้ง 11 คนรอคิวใช้ Sacrifice ให้กับเขาด้วย มันยากตรงไหนหรอ หลิวเหวย ฉางเย่หัวเราะออกมา เขาได้สั่งให้ฟีนิกซ์ของเขานั้นใช้ skill Forbidden Firefall ออกมาทันที ทันใดนั้นเปลวไฟนับไม่ถ้วนก็ปะทุขึ้นมาจากฟ้า พุ่งลงมาที่พื้น และยังครอบคลุมพื้นที่กว่า 100 คูณ 100 เมตรด้วย พื้นที่ของ skill นั้นเหมือนกับนรกเลยก็ว่าได้ เปลวไฟพวกนั้นร้อนจนไม่มีสิ่งมีชีวิตไหนสามารถทนรอดไปได้ -38,992 -40,877 -32,483 แต่ละวินาทีที่ผ่านไป ผู้เล่นที่อยู่ในระยะ skill นั้นต่างก็ได้รับ damage ไป 30,000 ถึง 40,000 มันร้ายแรงมากสำหรับผู้เล่น ผู้เล่นที่ไม่มีมรดกเพื่อเพิ่มเลือดนั้น ต่างก็ตายไปในเวลาไม่กี่วินาที ที่โชคร้ายยิ่งกว่าก็คือ Guardian ที่ใช้ Sacrifice ให้กับหลิวเหวยพวกนั้นต้องรับ damage ไปถึง 2 เท่าจากเดิม ดังนั้นพวกเขาจึงจำเป็นต้องใช้ Shield Wall เพื่อให้ยังมีชีวิตอยู่ได้ แต่ระยะของ skill นั้นมันกว้างเกินไป สมาชิกทีมฆ่าตัวตายทั้ง 12 คนต้องทำแบบเดียวกันเพื่อให้ยังรอดอยู่ได้ พวกเขากดใช้ Shield Wall เพื่อยื้อให้มีชีวิต เพราะ Shield Wall นั้นสามารถทนได้แค่ 10 วินาที เมื่อ Sacrifice อันแรกจบลง หลิวเหวยก็จะได้ Sacrifice อีกอันจาก Guardian คนต่อไป แต่ว่าก็ไม่มีใครโง่พอที่จะยืนอยู่เฉยๆในระยะของ skill หรอก พวกนั้นเริ่มวิ่งหนีกันออกไปอย่างกับไก่ ฉางเย่เองก็ไปจัดการพวกนั้นด้วย Blast Wave stun หลิวเหวยและสมาชิกทีมฆ่าตัวตายอีก 3 คนเอาไว้ ฉางเย่เองก็เห็นพวกนั้นกำลังจะยกเลิกผล stun โดยใช้ skill จากนั้นฉางเย่ก็ใช้ Heroic Leap และ stun ทั้ง 4 คนนั้นอีกครั้ง หลิวเหวยออกมาไม่ได้ บอกได้เลยว่าสมาชิกทั้ง 12 คนเองก็ออกมาไม่ได้ด้วย ไม่งั้นแล้วพวกเขาคงโดนเจ้านายของพวกเขาจัดการอย่างแน่นอน การมีอยู่ของพวกเขาก็คือปกป้องหลิวเหวยไม่ว่าจะยังไงก็ตาม เสียงกรีดร้องในตอนนั้นได้ดังไปทั่วทั้งสนามรบ Forbidden Firefall นั้นคือ Forbidden Scroll เวอร์ชันเล็กนี่เอง เห็นความเกี่ยวข้องของมันไหม คำว่า Forbidden เองก็ยังอยู่ในชื่อของทั้งสองอย่าง ภายในเวลาแค่ 5-6 วินาที ผู้เล่นที่มีเลือดน้อยนั้นก็เริ่มพากันตายลง เอฟเฟกต์ของ skill นี้นั้นสุดยอดจริงๆเลย หลิวเหวยนี่มันโคตรโชคดีจริงๆ มันรอดได้นานถึง 13 วินาที โดยพึ่ง Sacrifice ที่ใช้ให้กับเขา หลังจากนั้นเขาก็รอดมาได้กว่าอีก 10 วินาที โดยใช้ Ice Barrier ของตัวเอง เพื่อให้ตัวเองนั้นเป็นอมตะ อีกอย่างเขายังเป็นหัวหน้ากิลด์ของ The Mist แน่นอนว่าเขาต้องมีไอเทมหรืออุปกรณ์ที่ทำให้เขาเป็นอมตะได้อีก 5 วินาที ยังไงซะ Forbidden Firefall ก็ไม่ใช่ Forbidden Scroll ของจริง เปลวไฟพวกนี้ทำงานแค่ 30 วินาที ก่อนที่มันจะหายไป หลิวเหวยนั้นรับ damage จาก Forbidden Firefall ไป 2 รอบ ปรากฏว่าเขายังสามารถทนอยู่ได้ ทั้งๆที่รับ damage ขนาดนั้นเข้าไป แต่หลังจากที่ Forbidden Firefall หมดลง กองทัพของ The Mist นั้นได้โดนฆ่าล้างหมดแล้ว มีแค่หลิวเหวยกับ Death Arbiter เท่านั้นที่ยังเหลือรอดอยู่ในสนามรบ ดูเหมือนว่าพลังของฟีนิกซ์ตัวนี้จะเป็นการทำลายล้างที่สุดยอด ว้าว นายได้นกทรงพลังเนี่ยมาตั้งแต่เมื่อไหร่หรอแท้งกาก มันสวยดีนี่ ฉันชอบแฮะ ฉันอยากได้มันด้วยอ่ะ เอาให้ฉันอีกตัวได้ไหม ดิสเลอร์ได้ยินข่าวแล้วก็รีบวิ่งเข้ามาที่สนามรบในตอนนั้น เธอมาได้ทันเห็นพลังอันสุดยอดของฟีนิกซ์ที่ส่งให้สมาชิกของ The Mist ตกตายไป ตาของเธอได้เป็นประกายและจ้องไปที่นกไฟตัวนั้น <laughs> โชคร้ายหน่อยนะ เธอไม่มีโอกาสได้มันอีกแล้วล่ะ ทำได้แค่มองเท่านั้น ฉางเย่หัวเราะออกมา จากนั้นก็พาฟีนิกซ์พุ่งกระแทกเข้าไปใส่พาหนะอันน่าเกลียดของหลิวเหวยอัดลงไปที่พื้น ด้วยกรงเล็บที่แหลมคมของมัน Little Fury ได้เริ่มฉีกนกน่าเกลียดของหลิวเหวยเป็นชิ้นๆ นกน่าเกลียดนั้นทำอะไรไม่ได้นอกจากร้องคร่ำครวญออกมาตอนโดนฉีก ไอ้ฉางเย่ เดธอไบเทอร์พุ่งเข้าใส่ฉางเย่จากที่ไกลๆ ก่อนหน้านี้เขาได้หนีออกไปอยู่นอกระยะของ Forbidden Firefall แม้แต่เดธอไบเทอร์ผู้เก่งกาจก็ยังต้องหนีออกจากเปลวไฟของ skill นี้เลย โอ้ ฉันว่านายมาสายไปหน่อยนะ ฉางเย่ได้ยิ้มออกมา พร้อมกับเอาดาบของเขาฟันไปที่ลำคอของหลิวเว่ยด้วยการสะบัดดาบอันทรงพลัง ฉางเย่ได้ตัดหัวของหลิวเว่ยขาดออกจากคอ และหัวนั้นก็กลิ้งไปตามพื้นอย่างกับลูกฟุตบอล เลือดกระฉูดออกมาแล้วร่างที่ไร้หัวนั้นก็ล้มลงไปนอนที่พื้นทำให้เกิดความวุ่นวายอย่างมาก ฉากนี้มันโคตรบ้าเลือดเลยอะ นี่ฉันจะไม่ยกโทษให้กับแก เดธอไบเทอร์คำรามออกมาด้วยความสิ้นหวัง ทุกคนที่เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนั้นต่างก็อ้าปากค้าง แม้ว่ามันจะเป็นเพราะ skill ของฟีนิกซ์แต่คนที่ไม่รู้เรื่องจะคิดว่ามันเป็นฝีมือของฉางเย่คำพูดนะอธิบายเหตุการณ์นี้ไม่ได้หมดแน่ๆหรอก นี่แหละคือพลังของแท้งเบอร์หนึ่งของจีน คู่ควรกับตำแหน่งนี้จริงๆ โอ้ ตาแกแล้ว ฉางเย่ก็ได้ขี่ฟีนิกซ์ Little Fury ของเขาพุ่งไปข้างหน้า แล้วก็เหวี่ยงดาบในมืออย่างรวดเร็วราวกับสายฟ้า ในเวลาเดียวกัน Little Fury เองก็ใช้ Flamethrower ของมันออกมา เฟลิสเองก็เปลี่ยนร่างเป็นมังกร และใช้ Fire Missile ออกมาใส่เป้าหมายซ้ำๆ Mana Incineration Thorn of the Devil Crescent Moon Slash เดธอไบเทอร์คลั่งออกมาอย่างมาก เขาใช้ skill ที่ดีที่สุดที่ตัวเองมีออกมา skill ของมรดกที่เขามีนั้นก็ถูกใช้ออกมาหมดทีละอัน ไม่มีเหตุผลที่เขาจะเก็บมันไว้อีกต่อไป ถ้าเขาฆ่าฉางเย่ตอนนี้ไม่ได้ เขาคงอายกับการกระทำของตัวเอง แต่ฉางเย่น่ะไม่ได้กลัวเลยสักนิด เมื่อใช้ Phoenix Transformation แล้ว เลือดและพลังป้องกันของฉางเย่นั้นเทียบเท่าได้กับ Death Arbiter ในตอนนี้เลย ฉางเย่นั้นยังคงคอยฟาด Death Arbiter ต่อไปเรื่อยๆ ด้วยการโจมตีนับไม่ถ้วน เขาก็เริ่มเอาชนะ Death Arbiter ได้ด้วยแรงจากการฟาดของเขา Death Arbiter นั้นโดนฟาดไปที่ส่วนสำคัญอย่างแรง จนไม่รู้ว่าเขาหันไปทิศทางไหนเลยด้วยซ้ำ ในเวลาเดียวกัน หลิวเหวยและคนของเขาต่างก็รีบวิ่งมาที่ศพของตัวเองแล้วก็เริ่มคืนชีพขึ้นมา ฆ่าพวกมันซะ ฆ่าพวกมันให้หมด ฉางเย่นั้นสั่งลูกกิวของเขาด้วยน้ำเสียงเย็นชา ได้เลยหัวหน้า พวกเราจะทำตามคำขอ สมาชิกของ Lone Desert Smoke ต่างก็อดทนมานานเกินพอแล้ว เมื่อได้ยินคำสั่งของฉางเย่ พวกนั้นก็พุ่งเข้าไปในสนามรบ และทำการโจมตีอันป่าเถื่อนที่สุดยอดออกมาใส่พวกนั้น หลิวเหวยและคนของมันตายลงไป พวกมันโดนฉางเย่ฆ่ามาแล้วครั้งหนึ่ง ไม่มีใครบ่นเลย ถ้าฉางเย่จะส่งคนมาอีกเป็นหมื่นๆจัดการพวกนั้น แม้ว่า Lone Desert Smoke จะอาศัยจำนวนคนเพื่อจัดการพวกนี้ ซึ่งก็ไม่มีใครกล้าว่าอะไรอีก หลิวเหวยและคนของเขานั้นต่างก็รู้สถานการณ์ของตัวเองดี หลังจากที่พยายามพุ่งเข้าใส่กองทัพของ Lone Desert Smoke พวกเขาก็รู้ตัว เมื่อคืนชีพขึ้นมาที่สุสานใหม่ พวกนั้นก็เริ่มวิ่งหนีไป แต่ Death Arbiter นั้นยังคงถูกฉางเย่ทรมานต่อไปเรื่อยๆเป็นเวลากว่า 2 ชั่วโมง ทุกสิ่งได้จบลงไปในตอนที่ skill แปลงร่างนั้นหมดเวลาลง ใครจะไปรู้ว่านี่จะทำให้เกิดแผลในใจของเขาไปตลอดชีวิตเลย